มาก่อนกลับที่หลัง ไม่ขึ้น กดแชร์นะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดิน ดูบรรยากาศ
โอ้ยพ่อหนูซื้อแล้วค่ะ
โชคหน่อยครับ
28มีใบเดียวปะ
28 28
ใบเดียว
ใบเดียวมี
จ้ะ ใบหนึ่ง
เนาะ
ได้ปะ
ครับโชคมันนะครับเนี่ย
สาธุค่ะ ว้ายได้แล้ว เลขรถยนต์ว้ายไปแล้วไปแล้ว แลนก่อนพี่น้อง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ เสียงก็อาจจะ เป็นเปลี่ยนหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราถึง วัดคำชะโนดแล้วนะ ดีขึ้นแล้วค่ะ เสียงน้องปกตินะคะแต่ พี่บอย พี่บอยถือดีกว่าจะถ่ายให้นาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ใช่
ไปข้างนอกไปข้างนอก
แก้มมันแก้มหวานละร้อยบานละร้อยรถได้หอมแก้มเห็นบอก
เอาอะไรครับมาข้างในอ๋อได้ค่ะ
อืม
กินข้าวมาพอดี
ฮะ ไม่เคยครั้งแรก น่าจะซื้อเสื้อตัวนี้ไปฝากแม่ เนี่ยไอ้ทองเงินอ่ะ ที่ทองเงินอ่ะ สวยดีใส่ได้หลายแบบ ก้อย มันถ่ายแบบนึงเดี๋ยวผมดูเสื้อแบบนึง
สวัสดีทุกคนนะคะ น้องใครแน่แล้วค่ะไปหาหมอมา สวัสดีนะคะ โตเกียว สวัสดีค่ะพี่ดาสวัสดีนะคะ ลิงก์ที่ปักหมุดนี้นะคะคือลิงก์ของ ไลฟ์วันสำคัญวันพิเศษของน้องซันนะคะ ที่ปักหมุดอยู่ มันขึ้นไหมจ๊ะ แม่ให้ปักตัวนี้ก่อนค่ะส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มปิดวันนี้นะคะ ทักไปที่เพจนาริตะไลน์นะคะ โอ้ยไป โอ้ยไปบ้างกัน เขาบอกอีหยัง อ๋อ
ได้บ่ เขาเอา บูชาถูกเทียนที่ไหนค่ะ
ปิดแล้วแต่ว่าถูกออกมาจุดข้างนอกนี่จ้ะ เขาไปไหว้ บ่เพิ่นปิดแล้ว ไปไหว้ก็มือก็ได้จุดเทียนจังออกมาจุดข้างนอก
ซื้อชุดให้ลูกให้หลาน ให้ออกมาเอาก็ได้มั้ง เด็กอ้วนหิว นะคะ กินยังบ่แซ่บเลยเพราะว่าบ่ค่อยรับรส
อันนี้เรากู อันนั้นเดี๋ยวออกมาเอาค่ะ ใช่
พี่ดาปักหมุดให้แล้วนะคะ
ส่งชุดแบบหวาน
<coughs> ใครจะซื้อตั๋ววันนี้นะคะซื้อได้เลยนะคะ ที่นาริตะไลน์นะคะใส่แมสอยู่ค่ะ ใส่ตั้งแต่เข้ารถนะคะ พี่บอยก็ใส่ทุกคน ไหว้ปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็ย่าศรีปทุมมาอยู่ข้างนอก เสื้อดำรอสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับ รังสิตนะคะเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ ไปทำบุญก่อนพี่น้อง ทำบุญก่อนนะคะ เอาพี่บอย พี่บอยถ่ายคลิปให้น้อง
ใช่ใช่
ถ่ายให้ซัน ไม่ตกเลยค่ะ ฝนตกหายแล้ว ฝนตกเศร้าแล้วแล้วก็แดดออกตอนนี้ คือจังปูเพิ่นอยากฟังลำ ตอนนี้คือไม่มีฝนเลย อากาศร่มรื่นแล้วก็ ดินฝนที่ตกอ่ะก็คือแบบแห้งไปแล้ว บ่จืนบ่หยังพี่น้อง ทักที่เพจนาริตาไลฟ์เลยนะคะใครที่ดู ใครที่ จะเข้ากลุ่มไลฟ์นะคะ เพจนาริตะเลยนะคะ หมุดขึ้นไหมคะตอนนี้ ลิงก์ขึ้นไหม ใช่ค่ะงานฟรีค่ะวันนี้นะคะมาหน้างานได้เลยนะ ไม่ขึ้นเลยน้องก้อยอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวให้พระเอกตัด ให้พระเอก ใช่ค่ะ เราขอไหว้ก่อน เราขอไหว้ก่อน
อ๋อหมุดไม่ขึ้นเหรอครับหมุดไม่ขึ้น พี่บอยมาปรับออนซันก็ได้ คัดลอกลิงก์
ม่วนเหรอเนาะ ม่วนเท่านั้น บ่มาแล้วมั้งค่ะฟ้าเปิดแล้ว นี่ค่ะ ไปตีคอมา อันนั้นคอ
เอกตีละ เขาเรียกว่า ตีคล้องทีละครั้ง
ใช้มือบอสใช้มือ ใช้มือบอส
รูปเหรอ
ลูกก็ได้ ลูกก็ได้ตีก็ได้
ทุกคนครับเอาบุญมาฝากนะครับทุกคนครับเดี๋ยวหมุดเดี๋ยวผมจะปักให้ใหม่นะครับ ของพี่ดาก็ได้
นี่จะไปแอบทำเพลงอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
วันสำคัญผมมีเพลงที่ผมจะปล่อยด้วยเป็นเพลงแบบ เอาบอกทุกคนเลยดีกว่า วันสำคัญผมอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ได้เป็นมะรืนหรือว่า เราจะไม่ระบุนะครับเราจะดูสถานการณ์ความเหมาะสม ที่ผมโพสต์ว่าแค่ฟังไกด์น้ำตาจะไหลแล้วเพราะมากไกด์นะครับทุกคนอาจจะ ผ่านหูมาบ้าง แต่ผมต้องบอกเลยว่าดนตรีนี่คือ เพราะ
แล้วเราก็
เป็นเพลงที่
เสื้อของพ่อวี
เราได้ อยากจะ ปล่อยในช่วงเวลาตอนนี้แล้วก็เป็นเพลงที่ ตอนแรกผมชอบเพลงเร็วก็จะปล่อยเพลงเร็วแต่ก็ตัดสินใจฟังซ้ำเฮ้ยเหงื่อออก เพลงช้าเพลงนี้มีความหมายมาก ก็เลยจะมอบเพลงนี้ให้กับ นางเอก มอบให้กับนางเอกเลย แล้วผมก็จะปล่อยวันนั้นด้วยนะครับ
โอ้โหเหงื่อ
เปิดให้แบบเปิดรอก่อนโอเคเมนขึ้นละ
เหงื่อไหลเต็ม
อ่ะทุกคนครับณตอนนี้ลิงก์น่าจะขึ้นแล้วล่ะผมปักแล้วเป็นเฟซของนางเอกนะครับ
อ่า
อาการไข้ดีขึ้นแล้วครับแต่ร้อนในยังไม่หายนะครับเดี๋ยวผมกลับ จากงานปุ๊บผมมีตรวจ ช่องปากว่าเราอาจจะแพ้อาหารหรือว่า เพราะนอนน้อยมันเป็นอยู่แล้วแต่มันจะไม่เป็นถี่ขนาดนี้เดี๋ยวผมนัดหมอตรวจช่องปากแล้วว่า เราแพ้อะไรกับการกินอะไรเงี้ยต้องระวัง ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะครับส่วนร่างกายไข้อะไรพวกนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กินยาบำรุงตลอด แต่เรื่องร้อนในตอนนี้เป็นอยู่ตรงกระพุ้งแก้มนะครับ แต่กินยาเหมือนเดิมส่วนไปหาหมอนัดหมอตรวจช่องปากหลังจากที่กลับไปจากงานอีสานก็เดี๋ยวจะไปตรวจช่องปากนะครับว่าร้อนในเราควรไม่ควรกินอาหารทะเลหรือเปล่าหรือว่าอะไรไงครับจะได้ไม่เป็นบ่อยแบบนี้ นะครับ ยังไงวันนี้ก็ถือว่า เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีมากได้มา มอบความสุขที่นี่ วันสำคัญผมก็นั่นแหละครับก็รอแล้วกันเนาะ อ่ะ ซื้อกี่ตัว
4 ตัว ให้พ่อให้แม่ให้น้องแล้วก็พี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาสคอกลมให้พ่อ แป๊บนึงเดี๋ยวขอวิ่งไปแป๊บนึงเปลี่ยนคอกลม
เออ มันถูกน้ำ ก็เลยเป็นยังไง แตกด้วยถูกน้ำด้วย
ก้อยขึ้นไปแม่จะเดือดอ่ะ
เคยละ ก็ บ่อยครั้งอยู่ ยังไม่หิวเลยจ้ากินเลยจ้า ปริญญาโทเหรอ
ฮะ โอ้ นี่ บัตร
ไม่ค่อยมีสัญญาณจ้า
ซื้อมาเสียตัวเลยสองไซส์สองคนไม่มีมีแต่ เป็นรูปลายอื่นก็เลยไม่ได้ซื้อมา
คุณปิตลิตาไลท์129 บาทนะคะ
ซื้อมาแค่สี่ตัว พ่อแม่หนู
ทักที่เพจนาริตาไลท์นะคะ
อะไรกันวะ
เอ้า
อืม
<laughs>
แค่นี้แม่
เด็กน้อยวีนอะ นี่ ไหว้พระใหญ่นะคะ
เขย่า ไม่เขย่า
ล้วงไข่แล้วหนึ่ง ทุกคนดู อันแรกอะไรอะ ชูขึ้นมาด้วยสิจ๊ะ โอเค
ทะเบียนรถซันเลยนะ ไม่9ก็6 779หรือ776พี่บอยก็มาใส่
มาถ่ายคลิปแล้ว
779หรือ776ทะเบียนรถซันเลยนั่นน่ะ
Capture ค่ะทุกคน
ขายก่อยค่อยอาย ข้าวเหนียวหอนหอน ไฟและใจทั้งดวง
ขอให้โชคหมานนะคะ เดือนหน้าก็เดือนเกิดของทั้งคู่นะคะ ใครที่ถูกหวย หัวสีมาวันที่ 16
สาธุเอาเงินมาฝากทุกคนด้วยนะครับ
บอกยากนะ ละ ตอนนี้ทำดีหมด
ท้าวพังคี779ค่ะ
เสียงเพี้ยน
สวยเลยจ้ะ677 6677 6กับ9เลขตัวเดียวกันนะทุกคน เด้ ไม่ค่อยซื้อหวยนะแต่พอรู้เรื่องอยู่นิดนึง กลับ ไปไปมามาเอานะคะ งวดไหนไม่รู้นะคะ อีกเดือนหนึ่ง ก็เดือน7อ๋อ นี่โอ้โห เจ้าแม่มาแต่ละคนมาเนี่ย เจ้าแม่ใบแล้ว <laughs> ว้า นี่ ว้าย ออกเมื่อกี้97ไม่ทันเนาะ เร็วเกินไป พรุ่งนี้ไงเรียกเรา
ยังอยู่เดี๋ยวกองทัพเสริมกำลังมา เดี๋ยวจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่หมูเนื้อเปื่อยจ้า
กินก๋วยเตี๋ยวปอกปอก
อ๋อ บ่กลับเลยแม่นบ่มื้อนี้
มีเหลืองไก่มั้ย จ้า จ้า
บ่กลับเลยแม่นบ่มื้อนี้
บอก
นู่นนะ
โอ้เจสิมาหา
เจ๊
ได้แล้วพ่อ
ต้องรับด้วยคุยด้วยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
ได้แล้ว 28
ฮัลโหล อยู่อันสนโนนี่ล่ะเราเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่
ยังบอกสมาร์ทตำรวจไม่เห็นว่า
หมองเงินห้านหมอลำนี่ล่ะอยู่หมองทางกันนี่ล่ะทางกัน
ทางล่ามหมอลำเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวปอกปอกค่ะ คุณได้กินขอแรกหรือเปล่าเนาะ
นี่แหละอยู่หมองเงินมุมหมอลำเลยอยู่หมองทางหมอลำเลยทางหมอลำ
เรียกล่ามืออื่นพี่น้องวันพุธ
แม่นอยู่มุมข้างล่ะอยู่
มีเหลืองไก่ส